สวัสดีค่ะอัสสลามุอะลัยกุมนะคะ Hi guys, welcome to my channel คนไทย in Kashmir นะคะ เพจคนไทยในแคชเมียร์วันนี้มาเจอกันในวันคริสต์มาสนะคะ แต่ว่าคนมุสลิมที่นี่เขาจะไม่เฉลิมฉลองวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะ เพราะว่าคนละศาสนากันนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ไอรีนก็ยังเป็นคนไทยนะคะ ทุกคนก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ Merry Christmas ค่ะ วันนี้ไอรีนทำส้มตำค่ะทุกคน ส้มตำโคโรบี้นะคะ หลังจากที่เมื่อวานนะคะไอรีนไปเดินออกกำลังกายกับน้องไออันนะคะ และไอรีนก็แวะซื้อลูกโคโรบี้มานั่นเองนะคะ เสียดายมากๆที่ไม่มีมะนาวนะคะ ทุกคนแต่ไอรีนก็ยังโชคดีนะคะ มีมะนาวเหลือครึ่งซีกในตู้เย็นนะคะ ไอรีนก็เลยนำมาใส่ส้มตำในวันนี้ เป็นส้มตำซั่วนะคะนี่ไอรีนใส่เส้นหมี่ลงไปด้วยนะคะ เป็นหมี่ขาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทานกันนะคะ ในวันนี้นะคะช่วงบ่ายมื้อนี้ของไอรีนก็คือส้มตำลูกโคโรบี้นั่นเองค่ะ ในอุณหภูมิตอนนี้นะคะ เจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ขอบอกว่าเย็นมากๆเลยนะคะทุกคน โอเคมาเริ่มทานกันเลยค่ะ อืม ไอรีนคิดว่ากินส้มตำในช่วงฤดูหนาวเนี่ยมันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่ามันเย็นไปหมดเลยนะคะ มันไม่ค่อยแซ่บนะคะ อืม เสียดายที่มีมะนาวน้อยไปหน่อยนะคะทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยเปรี้ยวนะ จริงๆแล้วเนี่ยไอรีนเป็นคนชอบทานเปรี้ยวนะคะ มากกว่าทานหวาน มาทานด้วยกันค่ะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะ ส้มตำตามมีตามเกิดนะคะสำหรับคนไทยนะคะ ในต่างถิ่นต่างแดนแบบเรานะคะ อร่อยใช้ได้ค่ะทุกคน พอแก้ขัดนะคะ ติฝีมือตัวเอง ใส่น้ำปลาร้านะคะ เยอะไปนิดนึงนะคะ มันก็เลยเค็มนะคะ มือหนักไปนิดนึงค่ะทุกคน ที่ไอรีนออกมาทานข้างนอกนะคะ เพราะว่าในบ้านไฟดับนะคะ ไม่มีไฟนะคะ มาสองวันแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเสาไฟฟ้านะคะ แถวบ้านเราเนี่ยมีปัญหานะคะ ช่างยังซ่อมไม่สำเร็จเลยนะคะ ทุกคนเมื่อคืนนี้นะคะ ไอรีนนะคะอยู่ในความมืดนะคะ มีความรู้สึกว่าเกิดอาการพานิคค่ะทุกคน เหมือนเราอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะคะ หนาวก็หนาวนะคะ แล้วก็ทุกอย่างมันมืดไปหมดนะคะ ก็ใช้แสงเทียนนะคะ จุดเทียนนะคะ ทุกคนเหมือนย้อนไปในอดีตนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ ลำบากนะคะ ในช่วงหน้าหนาวของชาวแคชเมียร์ค่ะ จริงๆแล้วบ้านของเรามีเครื่องสำรองไฟนะคะ แต่ว่าพอไม่มีไฟฟ้าเมนหลักเนี่ย เครื่องสำรองไฟก็ใช้งานหนักไปด้วยนะคะ ทีนี้แบตเตอรี่มันก็หมดนะคะ แล้วก็ ชิบูยังไม่ได้เอาไปชาร์จนะคะทุกคน เวลาที่นี่ตอนนี้เกือบบ่ายสองแล้วนะคะทุกคน ปกติแล้วคนที่นี่นะคะ จะทานข้าวกลางวันแล้วก็ข้าวมื้อเย็นนะคะ เลทมากๆเลยนะคะ ข้าวกลางวันก็จะทานประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะ ส่วนข้าวเย็นนะคะ ก็จะทานช่วงดึกเลยนะคะ สามสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะ ถ้าไอรีนหิวนะคะ ไอรีนก็จะหาอะไรทำทานก่อนพวกเขานะคะ เราจะไม่รอพวกเขานะคะ เผ็ดได้ใจค่ะทุกคน วันนี้ไม่มีข้าวเหนียวมาจิ้มนะคะ พอดีให้ข้าวเหนียวน้องแนนนะคะสะใภ้แคชเมียร์นะคะ ยืมไปนึ่งก่อนนะคะ แซ่บๆค่ะ จริงๆแล้วอยากจะทอดปลาหมึกแห้งมากินกับส้มตำด้วยนะคะ แต่ว่าเกรงใจนะคะ เกรงใจคนในบ้านนะคะ เดี๋ยวเขาจะเหม็นนะคะ เพราะกลิ่นปลาหมึกเนี่ยมันแรงนะคะ ทุกคนเวลาเราทอดเนี่ย ทั้งควันทั้งกลิ่นมันจะฟุ้งไปทั่วบ้านเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยนะคะที่แคชเมียร์ก็ประสบปัญหาเกี่ยวกับ อากาศหนาวที่รุนแรงนะคะที่คนที่นี่เรียกว่าชิไรคาลันนะคะนั่นก็คือ อความหนาวที่รุนแรงนั่นเองนะคะที่ชาวแคชเมียร์นะคะกำลังประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้นะคะทุกคนพวกน้ำนะคะตามท่อน้ำประปานะคะแล้วก็พวกน้ำตกนะคะลำธารอะไรต่างๆเนี่ยนะคะอย่างดาเลกเนี่ยเดี๋ยวก็จะต้องกลายเป็น frozen นะคะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะทุกคนแล้วที่นี่ก็ไฟดับนะคะค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆเลยนะคะเพราะว่าระบบไฟฟ้าของพวกเขาอาจจะไม่เพียงพอนั่นเองนะคะสำหรับการใช้ไฟนะคะในช่วงฤดูหนาวนะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะที่ไอรีนไปเดินออกกำลังกายนะคะแล้วก็ทำ vlog นะคะให้พี่ๆเพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะของศรีนากาในช่วงเย็นๆนะคะไอรีนเดินประมาณสักน่าจะ สองจุดห้า กิโลเมตรนะคะกลับมาอีกก็น่าจะประมาณ ห้า กิโลเมตรได้นะคะเพราะว่าเดินนานเหมือนกันนะคะจนไอรีนรู้สึกว่าเออตัวเองเริ่มร้อนนะคะอุณหภูมิในร่างกายเริ่มร้อนแล้วก็มีเหงื่อออกนะคะข้างในนะคะแล้วพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยเราก็รู้สึกแบบหนาวนะคะหนาวขึ้นมาแบบฉับพลันเลยนะคะทุกคนร่างกายไอรีนแบบว่ามัน shaking เลยนะคะมันแบบ สั่นเลยนะคะแบบไม่เคยหนาวอะไรที่แบบ ขนาดนั้นมาก่อนนะคะที่นี่เขาจะเรียกว่า exposure นะคะซึ่งเป็นเหมือนอาการแพ้ allergic อากาศเย็นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะที่อุณหภูมิร่างกายของเราอ่ะมันปรับไม่ทันมันปรับสภาพไม่ทันนะคะมันก็เลยทำให้เราเกิดอาการแบบนั้นขึ้นนะคะไอรีนรู้สึกว่าไอรีนเหมือนจะตายเลยนะทุกคนเพราะไอรีนรู้สึกเหมือนอยากจะอ้วกอยากจะอาเจียนนะคะแล้วก็มันหนาวเข้าไปถึงในกระดูกนะคะไอรีนต้องสั่นแบบนี้แล้วก็ muffle ผ้าห่มนะคะคลุมผ้าห่มคลุมโปงนะคะพันตัวเองนะคะกอดถุงน้ำร้อนนะคะแล้วในขณะที่ไฟทุกอย่างก็ไม่มีใช้ด้วยนะคะมืดสนิทด้วยนะคะทุกคน ไอรีนรู้สึกว่าเหมือนตัวเองนะคะอยู่ในอีกโลกหนึ่งเลยค่ะแล้วมันทำให้ไอรีนเกิด panic หัวใจไอรีนนะคะทุกคนชีพจรไอรีนมันเต้นตุบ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 ไอรีนคิดว่าไอรีนจะต้องตายไอรีนจะต้องตายแน่ๆเลยไอรีนไม่อยากมาตายที่นี่นะคะทุกคนไอรีนก็พยายามที่จะแบบเออนึกถึงคุณพ่อคุณแม่นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้ช่วยเรานะคะไอรีนรู้สึกว่าตัวเองนะตอนนั้นนี่แบบ สุดยอดมากๆเลยทุกคนไอรีนไม่คิดว่าตัวเองจะรอดนะคะเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับไอรีนนะคะเมื่อช่วงหน้าหนาวปีที่ผ่านๆมาไอรีนไม่เคยมีอาการแบบนี้นะคะไอรีนก็เลยรู้สึกกลัวแล้วก็ช็อกนะคะว่าเอ้ยมันเป็นอาการอะไรนะคะแล้วอพอถามชิบูชิบูก็บอกว่ามันเป็นอาการที่เขาเรียกว่า exposure นะคะ ค่ะเหมือนเรา allergic อากาศหนาวที่แบบว่า ร่างกายเราปรับสภาพไม่ทันนั่นเองนะคะพอไปเดินข้างนอกอากาศมันเย็นใช่ไหมคะแล้วเราก็มีเหงื่อแล้วพอเรากลับมาเข้าบ้านมันก็เลย เกิดอาการแบบนั้นนะคะ นี่นะคะก็อันตรายมากๆนะคะ เมื่อปีที่แล้วชิบูก็เคยเกิดอาการแบบนี้เหมือนกันนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่หิมะตกค่ะทุกคนเป็นช่วง ช่วงค่ำๆนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วชิบูเขาก็มัวห่วงออกมาเก็บของอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่หน้าบ้านที่สนามหญ้านะคะ พอเขากลับเข้าไปนะคะทุกคน เขาก็เกิดอาการแบบไอรีนเหมือนกันนะคะ ชิบูนี่คือปากสั่นปึ๊บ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 แบบนี้เลยนะนั่งสั่นแบบปึ๊บปึ๊บหน้าซีดเลยนะคะทุกคนแล้ว เราก็เลยพาชิบูไปโรงพยาบาลนะคะ ตอนนั้นเพราะว่ากลัวชิบูช็อกนะคะทุกคนกลัวช็อกแล้วเป็นอะไรมากกว่านั้นนะคะ ไม่คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงหน้าหนาวเนี่ยถ้า ไม่จำเป็นนะคะอย่าพยายามออกนอกบ้านดีที่สุดนะคะ พยายามถ้าจำเป็นที่จะต้องออกนะคะ นอกบ้านนะคะ ก็พยายามที่จะ ใส่เสื้อผ้าหนาๆหลายๆชั้นเข้าไว้นะคะ ถ้าใครที่อยู่ในเมืองหนาวนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยไอรีนก็ มีเรื่องมาพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ส้มตำไอรีนก็ทานไม่หมดเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันเยอะเกินไปสำหรับไอรีนนะคะ แล้วมันก็อากาศหนาวด้วยนะคะ ถ้าอากาศหนาวอากาศเย็นๆเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคะ บางวันไอรีนก็ไม่กินข้าวนะคะ ทุกคนก็มื้อเช้าก็จะทานมื้อเช้าก็แค่กาแฟนะคะ หรือว่านูนจายชาเค็มกับโรตีแผ่นหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงกลางวันบางทีไอรีนก็ไม่ทานอะไรเลยนะคะ ข้าวนะคะไม่ทาน ถ้าหิวขึ้นมาก็อาจจะกินแอปเปิลหรือว่าส้มนะคะ สักลูกหนึ่งแค่นั้นนะคะ แล้วก็ไปกินอีกทีก็ช่วง ค่ำๆนะคะ หรือมื้อดึกนะคะ หรือบางวัน ช่วงเย็นไอรินก็ไม่ทานข้าวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวนั่นเองมันทำให้เราไม่หิวนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอลาพี่ๆเพื่อนๆไปก่อนนะคะ แล้วก็ Merry Christmas นะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีๆนะคะ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเค and thank you for my Kashmiri follower from another page คนไทย in Kashmir page. Thank you so much for uh, watching this video and joining and supporting for my channel. May Allah bless you and provide you the peaceful life. See you next clip. Allah Hafiz. Bye. สวัสดีค่ะ.